ครับผมก็สวัสดีครับก็พบกับผมเลยนะครับผมนะจากร้านNumusicเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์เกี่ยวกับกีตาร์โปร่งนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นหมุดโลหะนะครับผมนะสำหรับกีตาร์โปร่งนะครับผมนะ6สายนะครับผม ก็จะตัวนี้นะครับผมนะเป็นหมุดเป็นสีออกทองเหลืองนะครับผมนะ นี่แข็งแรงนะครับผมนะใช้แล้วไม่หักนะครับผมเวลาแบบเอาไปเปลี่ยนใส่กับกีตาร์เปลี่ยนจากหมุดพลาสติกเป็นตัวนี้นะครับผมนะก็คือแบบทำให้กีตาร์แบบดูมีราคาขึ้นมานะครับผมนะสวยงามด้วยนะครับผมนะสามารถเปลี่ยนง่ายนะครับผม นี่ นะครับผมหมดปัญหาเรื่องแบบเวลาแบบเปลี่ยนสายแล้วหมุดชอบหักคานะเวลาเก็บไว้นานๆครับตัวนี้ทนนะครับผมนะใช้ได้ยาวๆนะครับผมนะ นี่ก็เจ้าตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาชุดละ150 บาทนะครับผมนะก็จะมี6ตัวนะครับผม1ชุดในซองนะครับผมนะ หรือท่านใดเปลี่ยนไม่เป็นก็สามารถมาใช้บริการทางร้านให้เปลี่ยนให้ก็ได้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับผม